นาและทีมงานครับ เอาละครับพี่น้องครับ เมื่อสักครู่พี่ทอมดันดีได้เปิดประเด็นเรื่องพลังงานนะครับให้กับพี่น้องนะครับว่าที่จังหวัดอุบลมีพลังงานเรื่องปิโตรเลียมนะครับวิทยากรท่านต่อไปครับนี่คือผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่มีข้อมูลที่จะมาแฉความจริงให้พี่น้องได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับพลังงานในประเทศไทยนะครับพี่น้องที่รักและเคารพครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอาจารย์สุรวิทย์เสรีชนครับพี่น้องครับ
อ่าครับ หลังจากอ่านั่งดูเฮียเอ้ยไม่ใช่ฟัง <laughs> คุณทอมปล่อยเฮียจนเต็มเวทีมาแล้วนะครับ พี่น้องครับ ตลอดเวลาที่เราต่อสู้มา ตั้งแต่ตายปีห้าสอง ปีห้าสองตายประมาณสี่สิบกว่าศพ ที่ทางลอดอุโมงค์ทางด่วนดินแดง ปีห้าสาม ตายไป ไม่ต่ำกว่าร้อยศพเมื่อกี้แจ้งมาอีกศพหนึ่งนะครับ ถูกยิงวันที่สิบเก้าเพิ่งเอามาโชว์เมื่อวันเมื่อวันนี้นี่เองนะครับแม่น้องเกดกำลังตามเรื่องอยู่ อยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับก็สรุปว่า คุณอภิสิทธิ์ก็เป็นได้ฉายานักฆ่าร้อยศพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วทีนี้ถามพี่น้องหน่อยครับว่า สู้มาจนถึงปีห้าหกตอนนี้ เราได้อะไรยังครับ คนเสื้อแดงได้อะไร ได้อะไร ได้นายกที่สวยที่สุดในโลก ประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญแก้ยัง เพื่อนเราที่ติดคุกออกมาหมดหรือยัง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าศพที่ฝังอยู่ระยองขุดเขาขึ้นมาหรือยัง ยังไม่ได้อะไรสักอย่างเพราะอะไรทำไมถึงไม่ได้ครับ ทำไมถึงไม่ได้ เพราะเราสู้ ที่ผ่านมาเราต่อสู้ด้วยความรู้สึก เราไม่ได้ใช้หลักวิชา เราไม่ได้ใช้ทฤษฎีเราไม่ได้ใช้องค์ความรู้ในการต่อสู้ เราจึงฟังแต่ผู้นำในการต่อสู้เท่านั้น นะฮะ เพราะฉะนั้นการต่อสู้ครั้งใหม่ เราเองจำเป็นจะต้องเป็นแม่ทัพเอง วิเคราะห์เองออกเป็นนะครับ หลังจากที่การตายเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จึงมีนักวิชาการกลุ่มหนึ่งนะครับ ทำการวิเคราะห์สังเคราะห์ออกมาว่าเอ๊ะ ทำไมประเทศนี้ มันจึงฆ่ากันไม่รู้จักจบจักสิ้น มันเป็นเพราะอะไร ฆ่าแล้วตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า สามห้า จนกระทั่ง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามสุดท้าย ทำไมมันไม่ได้อะไรทำไมมันต่อสู้มันถึงฆ่ากันแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีก เขาวิเคราะห์ออกมาแล้วครับว่า สังคมไทยมันเป็นสังคมของทุนผูกขาด เป็นสังคมของนายทุน ไม่ใช่สังคมของทุนเสรี ทุนเสรีมีไหมมีฮะ ก็ขายไข่ปิ้งขาย รถเข็น นั่นแหละครับคือทุนเสรี แต่ทั้งหมดที่มันชี้นำสังคมมันคือสังคมของทุนผูกขาดนี่เองนะฮะ และที่ผ่านมา เราต่อสู้ในมิติเดียวเท่านั้น แกนนำเราพาเราต่อสู้มิติเดียว เราจะได้ยินคำว่า ไม่เป็นประชาธิปไตย สองมาตรฐาน โค่นอำมาตย์ ต้านรัฐประหาร ได้ยินอยู่แค่นี้ เพราะ แกนนำหรือว่าหัวหน้าของเสื้อแดงเขาต้องการแค่ตรงนั้น มันจึงเห็นเลยครับว่าอ๋อสังคมไทยเนี่ยมันเป็นสังคมของทุนผูกขาด แล้วพอเราแบ่งแต่ก่อนเราแบ่งว่ามีฝ่ายเผด็จการและฝ่ายประชาธิปไตย เขาวิเคราะห์ออกมาแล้วมันไม่ใช่ฮะ มันไม่ใช่มีแค่สองฝ่าย เขาแบ่งออกมาแล้วเขาพบว่าหนึ่ง มีฝ่ายอนุรักษ์ ม็อบเสอ้ายม็อบพันธมิตรม็อบหมอตุล นะฮะพวกนี้คือ ฝ่ายอนุรักษ์ สอง ฝ่ายปฏิรูป ก็คือขอเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆขอให้ฉันไปมีอำนาจขอให้ฉันได้แบ่งเธอกินมาบ้าง พวกนี้ก็พวกเราที่พวกเราต่อสู้ที่ผ่านมา นั่นแหละครับเรียกว่าฝ่ายปฏิรูป ก็คือไม่คิดจะเปลี่ยนโครงสร้างนี้เลยนะฮะ โครงสร้างประเทศไทยมันเป็นสองชั้น คนไทยหกสิบห้าล้านคนอยู่ชั้นล่างหมด เหยียบบนหัวเรานี่ไม่ถึงหนึ่งล้านคนแต่มันกุมเศรษฐกิจไว้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจึงเกิดแนวทางที่สามเขาเรียกว่าแนวทางประชาชนก็คือแนวทางปฏิวัติ กูไม่เอามึงแล้วไอ้ทุนผูกขาดไม่ว่าจะทุนเก่าทุนใหม่ต่อไปนี้ประชาชนจะลุกขึ้นสู้แล้วจะเข้าไปจัดการทุกอย่างเองใช่ไหมครับ หมดยุคของนายทุนไม่ว่าจะทุนเก่าหรือทุนใหม่ เพราะคุณยังคงความเป็นทุนผูกขาดไว้เหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนหัวนำเท่านั้น ทุนเก่าบอกว่า คุณไม่ต้องคิดอะไร เดี๋ยวเขาจะจัดให้โดยให้ผ่านถุงยังชีพครับ เอาถุงยังชีพไปนั่นคือทุนเก่า ส่วนทุนใหม่ ฉันมีรางวัลมากกว่าทุนเก่า ก็เราที่เราเห็นได้มานะครับคือที่เรียกว่าประชานิยม แต่พอเราไปดู สมบัติในประเทศไทยแล้ว มันมากมายมหาศาลนะฮะซึ่งซึ่งพวกเราถูกปิดบัง นะฮะ ดังนั้นประชาชนเองจึงสามารถเข้าไปกินเนื้อดีๆด้วยมือประชาชนเองได้นะครับ นี่คือแนวทางที่สาม ดังนั้น เรื่องน้ำมันจึงเป็นประเด็นใหม่ นะฮะประเด็นใหม่เพราะเขาไม่เคยพูดเรื่องตรงนี้เลยทั้งทุนเก่าและทุนใหม่ ไม่เคยพูด จะให้ต่อสู้กันทางด้านการเมืองการปกครองเท่านั้น แต่เรื่องที่สองก็คือเรื่องเศรษฐกิจไม่เคยพูดถึง คำว่าเศรษฐกิจมันไม่ใช่คำว่าประชานิยมนะครับต่างกันนะครับ เศรษฐกิจไม่เคยพูดถึง อันที่สามก็คือรูปการจิตสำนึก ครอบหัวเราไว้นี่ฮะ กดหัวเราไว้ สองทุ่มก็คอยดูข่าวไปทุกสี่แยกเจอทุกรูปเจอทุกสี่แยกเจอทุกเสาไฟฟ้า ตั้งแต่ตื่นขึ้นมายันจะเข้านอน หนีไปดูหนังมันยังตามไปอีก นี่เขาเรียกว่าการครอบงำความคิด นะฮะเขาจึงสร้างวัฒนธรรมมาคุมคุมหัวพวกเรานะครับ อย่างเช่น คนดีนะฮะ ประเทศนี้ต้องปกครองด้วยคนดีนะฮะ ไอ้คนไม่ดีต้องออกไปนะฮะ แต่คนดีของเขาอย่างเช่น อภิสิทธิ์ร้อยศพต้องฆ่าประชาชนให้ร้อยศพนั่นคือคนเดียวคนดีของเขาคนดีของเขาอย่างสุรยุทธ์จุลานนท์ ยึดเขาใจเที่ยง เขาสร้างวัฒนธรรมครอบงำความคิดเรา พวกคุณอยู่อย่างนี้แหละดีแล้ว พอเพียงนะพอเพียงพอเพียง คือให้พอใจในความยากจนของคุณอย่าคิดขึ้นมารวย อย่ารู้เรื่องมากกว่านี้ หรือ ที่พวกคุณจนเพราะทำบุญมาน้อย นี่คือวัฒนธรรมที่เขาสร้างครอบงำความคิดดังนั้น ตอนนี้แก้วสามประการนี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว หนึ่งการต่อสู้ทางการเมืองเราต้องต่อสู้มาแล้ว อันที่สอง การต่อสู้เรื่องทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งเราเพิ่งมารู้ว่าพวกเราถูกหลอก ถูกหลอกให้ยากจนนั่นคือประเด็นน้ำมัน ประเด็นพลังงานได้ถูกจุดติดขึ้นอย่างแรง อย่างแรงมากอย่างแรงจนถึงคุณทักษิณต้องออกมาปฏิเสธว่าไม่มีหุ้น นั่นแหละฮะอันที่สามผมก็นึกไม่ถึงจริงๆว่ามันจะเกิดขึ้นได้ ก็คือกระแสตอบโจทย์ไงฮะ นำโดยอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลและคณะนิติราษฎร์ ซึ่งเป็นคนพยายามที่จะปลด ปลดการครอบงำทางความคิดของประชาชน ให้สามารถลุกขึ้นยืนเองนะฮะประชาชนจะต้องบอกว่าฉันคือเจ้าของแผ่นดิน ไม่ใช่ก้มไม่ใช่คลานนะ ประวัติศาสตร์ของโลกเขียนไว้ว่า ไม่มีประเทศไหน ได้อำนาจอธิปไตยจากเผด็จการ ด้วยการคลานสี่ขาเข้าไปกราบ ทุกประเทศได้อำนาจจากเผด็จการด้วยประชาชนลุกขึ้นสู้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น แนวทางที่สามก็คือแนวทางประชาชนก็คือแนวทางปฏิวัติ เปลี่ยนแปลงทั้งโครงสร้าง เอาพวกไม่กี่คนที่อยู่บนหัวเราแต่มันกุมเศรษฐกิจไว้ทั้งหมด พังมันลงมาแล้วประชาชนจะเข้าไปจัดการเอง นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นน้ำมันมันจึงมาแรง จนกระทั่งมีการใส่ร้ายป้ายสี จากคนในฝั่งรัฐบาลเอง บอกว่าใครก็ตาม ที่พูดเรื่องน้ำมันคือพวกล้มรัฐบาล เขาไม่แยกแยะเลยนะฮะ พี่น้องครับ ให้ดูราคาไว้นะครับประเทศบรูไน น้ำมันเบนซินเก้าสิบห้าเขา ลิตรละหกบาท มาเลเซีย ลิตรละสิบเก้าบาท พม่า ลิตรละยี่สิบสี่บาทอเมริกา ลิตรละสามสิบบาท ประเทศไทยเท่าไหร่ครับ สี่สิบแปดบาทครับเบนซินเก้าสิบห้าตอนนี้สี่สิบแปดบาท ที่ผมยกตัวเลขมาผมอยากจะบอกให้คนไทยทั้งประเทศ และผู้มีอำนาจมันรู้ว่า ตัวเลขมันเป็นแบบนี้แสดงว่าประเทศนี้มันป่วยแล้ว มึงจะขูดเลือดขูดเนื้อประชาชนไปถึงไหน นี่มันไม่ใช่การทำน้ำมันนี่ไม่ใช่ไอ้การทำเป็นเป็นอ่านี่ไม่ใช่การทำปิโตรเลียม นี่มันคือการปล้นประเทศนี่มันคือการกดขี่ทางชนชั้น เพราะฉะนั้นการต่อสู้เรื่องพลังงานเรื่องน้ำมัน คือการต่อสู้ทางชนชั้น สงครามครั้งต่อไปจะต้องเป็นสงครามแห่งชนชั้น หมดยุค ที่ฝ่ายปฏิรูปจะมานำประชาชน ประชาชนจะลุกขึ้นเองทวงถามจากทุนผูกขาดด้วยมือของประชาชนเอง ว่าไอ้น้ำมันพลังงานที่มึงเอาของกูขึ้นไปน่ะมึงเอาไปไว้ไหน ประชาชนทั้งประเทศเขาตื่นรู้หมดแล้ว แล้วเขาจะไปเอามันมาด้วยมือของเขาเอง นะครับ ผมฝากพี่น้องไว้สั้นๆว่า พลังงานนะฮะถ้าเราจะเอาเข้ามาได้จะต้องปฏิวัติสังคมเท่านั้น ไอ้พวกที่มันอ้างว่าทำไม่ผิดระเบียบ ทำไม่ผิดกฎหมาย เขาก็พูดถูกครับ เขาทำไม่ผิดกฎหมายในการขูดรีดเราในการโกงพวกเราเขาไม่เคยทำผิดกฎหมาย แต่จุดยืนของเขา มันอยู่ที่นายทุน หรือประชาชนต่างหาก ถ้าคุณสงสารประชาชน คุณต้องมาหยุดอยู่จุดยืนที่ประชาชน ไม่ใช่ไปหยุดอยู่จุดยืนที่ประชาชน เอาทรัพยากรของชาติ ไปให้พวกมันรวยแต่เพียงฝ่ายเดียวแต่ประชาชนทั้งประเทศต้องยากจน เราจะไม่ยอมอีกต่อไป อนาคตของเรา ลูกหลานที่ออกไปเรียนหนังสือ จะต้องไม่ไปหาขายตัว เจ็บไข้ได้ป่วยจะต้องไม่ไปขายนา ไม่ต้องหมดเนื้อหมดตัวอีก นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียกร้องเอาความมั่งคั่งมาต่อสู้ให้ครบสามมิติ การเมืองการปกครอง เศรษฐกิจก็คือเรื่องพลังงานเรื่องน้ำมัน และการครอบงำทางความคิด เราจะไม่เรียกตัวเองว่าไพร่ เราคือประชาชน และผมเชื่อว่า ทหารที่ดี อย่างพญาพหลพลพยุหเสนา จะไม่ได้มีแค่พญาพหลคนเดียว ทหารจะมารวมกับประชาชน เรียกร้องความมั่งคั่งเรียกร้องความก้าวหน้าของประเทศ ให้มันหลุดพ้นจากวงจรอุบาทนี้ให้ได้ใช่ไหมครับ พี่น้องครับถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนทั้งประเทศจะต้องตื่นรู้ มันไม่ใช่มีแค่น้ำมันเหมืองทองคำที่พิจิตร ที่คุณผู้หญิงต่างเรียกหาทองสวิตทองสวิตนั่นแหละครับ รู้ไหมว่าทองสวิตขนไปจากพิจิตรสวิตเซอร์แลนด์ซื้อทองคำจากพิจิตร ป่าไม้ที่ดิน ปูนซีเมนต์ เขาเอาไปคนเดียวหมดเลย ประชาชนล่ะครับปล่อยให้ยากจนคุณรวยติดอันดับโลกกี่ปีไม่มีคนอิจฉาคุณหรอกแต่อย่าปล่อยให้ประชาชนอยู่แบบนี้ได้ไหม เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วพี่น้อง ไม่ต้องรอนายทุนคนไหน การเปลี่ยนแปลงประเทศจะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยม็อบข้างถนน ไม่มีใครเปลี่ยนการปกครองจากระบอบเผด็จการสู่ประสู่ประชาธิปไตย ในสภาหรอกครับอย่าไปหวังไอ้พวกในสภา ดูไปดูมามันก็เล่นปลาหีหลอกเราไปวันๆเท่านั้น คนที่เปลี่ยนแปลงได้คือประชาชน เพราะฉะนั้นพี่น้องพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว พวกเราจะต่อสู้พร้อมกันทวงเอาอำนาจอธิปไตยจะต้องเป็นของประชาชน ขอบคุณมากครับ